สวัสดีครับเพื่อนๆผม LAB 13 ครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เอาคลิปมาลงนะครับ ก็ติดงานวันไหนที่ว่างก็จะพยายามทำคลิป เพื่อแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำนะครับมาแชร์ วิธีการนะครับ เก็บมะละกอตัวผู้นะครับ มะละกอก็จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ต้นกระเทย ความนิยมนะครับของมะละกอ ถ้าเกิดในการขายในการตลาดนะครับ มะละกอต้นกระเทยนะครับ จะเป็นมะละกอรูปทรงกระบอกนะครับ ในตัวนี้จะอร่อยนะครับ แล้วก็ จะเป็นที่ต้องการของตลาด แต่มะละกอตัวเมียที่มันเป็นลูกที่โป่งๆ เม็ดไม่ค่อยมี ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพันธุ์ที่กินสุกจะอร่อยกับต้นกระเทยนะครับ นี่คือความต่างนะครับ เราเคยวัดบิดวัดความหวานดูแล้วนะครับ ตัวนี้กินอร่อย ไม่ต้องตัดทิ้งก็ได้ ถ้าจะเอาไว้กินเอง แต่ถ้าเกิดว่าในการตลาดก็คือไม่เหมาะ ใน2สิ่งนี้ สิ่งที่3คือมะละกอตัวผู้ อย่างที่ผมถ่ายอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ จะเป็นมะละกอตัวผู้เพื่อนๆดูนะครับ ทำไมถึงว่าเป็นมะละกอตัวผู้ เวลาที่เขาออกมานะครับเพื่อนๆนี่ก็ต้นไม่ใหญ่มากนะครับ เวลาที่เขาออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะเป็นช่อแบบนี้เลย เป็นช่อทรงยาวๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ช่อจะออกมายาวๆเป็นก้านอย่างนี้นะครับ จะออกมาอย่างนี้ จะออกมาเป็นยาวๆ ทำให้เรารู้ว่าตัวเนี้ยคือมะละกอตัวผู้ มะละกอตัวผู้ออกผลให้รับประทานไหม จะมี2กรณีนะครับ การที่ทำให้มะละกอตัวผู้ออก ผลให้เรารับประทานก็คือฤดูกาลที่มีความหนาวหรืออุณหภูมิที่ได้ ความเป็นตัวผู้จะเปลี่ยนพฤติกรรมของเขา เปลี่ยนยีนของเขา ให้เป็นมะละกอ ต้นกระเทย แต่ในความเป็นต้นกระเทยจะเป็นอยู่แค่ประมาณสักไม่เกิน 30% คือจะลูกจะเป็นออกยาวๆออกมา สามารถที่จะรับประทานได้ไหมก็ได้ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าอร่อยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็สามารถออกได้ แต่ข้อเด่นในความสำคัญของมะละกอ ตัวผู้นะครับสำหรับมะละกอตัวผู้เนี่ยข้อเด่นของเขาก็คือว่าเขาสามารถที่จะเอาไปผสมเกสรกับมะละกอต้นที่เป็นกระเทย หรือมะละกอรูปทรงกระบอก หรือสับเขาเรียกว่าพวกอีลองกาต้านะครับ ในส่วนเนี้ยเขาจะสามารถที่จะผสมได้ ในการผสมก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่า เราเอาไปผสม สายพันธุ์เดียวกัน อย่างเช่นมะละกอฮอลแลนด์ผสมเป็นมะละกอฮอลแลนด์จะทำให้มะละกอฮอลแลนด์ มีความแข็งมีแรงมีความเด่นของยีนได้มากกว่ามะละกอที่ผสมพันธุ์ในต้นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเขาผสมข้ามสายพันธุ์ ผสมข้ามสายพันธุ์โดยใช้เกสรของมะละกอตัวผู้แล้วไปผสมกับมะละกอสายพันธุ์อื่น ในตระกูลขอใช้คำว่าในตระกูลที่เป็นมะละกอที่กินสุกเหมือนกันหรือเป็นมะละกอตำเหมือนกัน จะทำให้เกิดยีนเด่น เป็นมะละกอสายพันธุ์แปลกๆออกมาได้ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูก็จะมีมดนะครับมาผสมพันธุ์ แบบนี้ จะมีมดมาผสมพันธุ์ แล้วก็มีพวกแมลงปอมีผึ้งมีอะไรมาผสมเนี่ย ถ้าอยู่ในสวนใหญ่ๆแบบพี่ๆหลายๆคนที่เคยคุยกับเขานะครับในตัวนี้ก็คือเขาจะหามะละกอตัวผู้ ในหนึ่งไร่ที่เขาปลูกอยู่ประมาณสัก 200-300 ต้นเนี่ยเขาจะหามะละกอตัวผู้อยู่ประมาณสัก10ต้น ปลูกห่างๆห่างๆกันไว้ เพื่อให้การผสมเกสรติดได้มากขึ้นนะครับในตัวนี้ก็เป็นข้อมูลที่พี่ๆเขาปลูกเป็นแบบ 20-30 ไร่พวกนี้ปลูกเป็นธุรกิจจริงๆนะเขาก็จะมาบอกว่าอย่าไปทิ้งนะ ถึงขั้นนะครับถึงขั้นที่ เขาไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าตัวไหนเป็นมะละกอตัวผู้ 100% นะครับจะเป็นมะละกอตัวผู้อยู่ประมาณสัก ไม่ถึง 5% ด้วยซ้ำ ส่วนมากจะเป็นตัวเมียมากกว่าหรือต้นกระเทยที่เรารับประทานกันนะครับตัวผู้จริงๆแล้วก็จะไม่ค่อยเห็นมากมายนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีก็ สามารถที่จะปลูกไว้โดยใช้แมลงมาผสมเกสรหรือไม่ก็ ใช้ผสมเกสรโดยตรงเลยก็คือใช้ดอกของเขาเนี่ยนะครับ เกสรที่ออกมาอย่างนี้นะครับได้เลยมันจะเป็นเหมือนกับพวกต้นกระเทยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมะละกอตัวเมียนะครับเพื่อนๆดูง่ายๆเลยเวลาจับตัวนี้ออกมาเนี่ย จับออกมาปุ๊บเนี่ย เกสรของเขาจะไม่มีนะครับ เกสรของเขาจะไม่มี เนี่ยเกสรตรงนี้จะไม่มีเลย เหลืองๆเนี่ยนะครับจะเป็นเกสรจะไม่มีนะครับในตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆบีบออกมาเป็นลักษณะเล็กๆอย่างเงี้ยเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่มีเกสรเพื่อนๆรู้ได้เลยว่ามะละกอของท่านคือ มะละกอตัวเมียนะครับในมะละกอตัวเมียถ้าเกิดว่าเป็นมะละกอกินสุก จะอร่อยมากจะหวานกว่าพวกมะละกอที่เป็นรูปทรงกระบอกหรือเป็นต้นกระเทยที่มีความต้องการในตลาดส่วนนั้นจะเป็นเนื้อหนาแล้วก็น้ำหนักดีแต่ว่าความอร่อยความหวานจะแพ้ตัวนั้นนะครับ ไม่เชื่อผมก็ลองดูได้นะครับในส่วนข้อมูลตัวนี้ผมก็ลองปลูกลองคุยศึกษากับเพื่อนๆที่ทำเกษตรหลายๆท่านดู ก็ได้พบข้อมูลในหลายๆอย่างก็นำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับผม LAB 13นะครับหวังว่าคลิปมะละกอคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับสวัสดียามเช้าครับ